ความฝันของคุณนั้นเป็นของใครกันแน่ ค้นหาคำตอบเพื่อชีวิตที่เป็นของคุณ ความผัน ความฝัน เป็นเหมือนแผนที่นำทางชีวิตของเราทุกคน แต่หลายครั้งเราก็มักจะหลงทางและไม่รู้ว่าความฝันที่เรากำลังตามหาอยู่นั้น เป็นของเราจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ความคาดหวังของคนรอบข้าง หรือสังคมที่เราอยู่ ทำไมเราถึงต้องสงสัยในความฝันของตนเองด้วย แรงกดดันจากสังคม สังคมมักจะมีกรอบความคิดและค่านิยมที่กำหนดไว้ว่าอะไรคือความสำเร็จ อะไรคือชีวิตที่ดี ทำให้เราอาจรู้สึกว่าต้องทำตามความคาดหวังของผู้อื่น ความกลัวที่จะผิดหวัง การตามล่าความฝันนั้นย่อมมีความเสี่ยงที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะผิดหวังจึงทำให้เรานั้นลังเลและไม่กล้าจะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตนเอง อิทธิพลจากคนรอบข้าง คำแนะนำและความคิดเห็นของคนรอบข้างอาจมีผลต่อการตัดสินใจของเรา ทำให้เราหลงลืมว่าความฝันที่แท้จริงของตนเองคืออะไรกันแน่ จะรู้ได้อย่างไรว่าความฝันนี้เป็นของเราจริงไหม ถามตัวเอง ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุข ถ้าไม่มีข้อจำกัดใดๆ ฉันอยากจะทำอะไร ถ้าในโลกใบนี้ทุกอาชีพมีเงินเดือนเท่ากัน คุณจะเลือกทำอาชีพอะไร ฟังเสียงหัวใจ ความฝันที่แท้จริงมักมาจากภายในหัวใจ ลองสังเกตความรู้สึกของตนเอง เมื่อคิดถึงสิ่งต่างๆ ถ้าตื่นเต้นและมีความสุข นั่นอาจเป็นสัญญาณที่ดี ลองทำดู อย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ ออกไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อค้นหาตนเอง ทำไมความฝันของเราจึงสำคัญ สร้างแรงบันดาลใจ ความฝันจะช่วยให้เรานั้นมีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต เราจะได้รู้ว่าชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่อทำอะไร เราเกิดมาเพื่ออะไร สร้างความสุข การได้ทำในสิ่งที่เรารัก จะทำให้เรามีความสุขและรู้ถึงความหมายของการมีชีวิต พัฒนาตนเอง การตามล่าความฝันจะกระตุ้นให้เรานั้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ลดละ เพื่อที่จะไปถึงความฝันที่เรานั้นคาดหวังและฝันเอาไว้ในยามที่เรานั้นเด็ก เมื่อรู้ว่าความฝันของเราคืออะไร จะทำอย่างไรต่อไป วางแผน วางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เช่น ถ้าสมมุติความฝันของคุณคือการสอบติดมหาลัย คุณก็จะต้องเริ่มวางแผนตารางการอ่านหนังสือตั้งแต่วันนี้ ลงมือทำ อย่ารอช้าที่จะเริ่มต้นลงมือทำ แผนการที่มีประสิทธิภาพแต่ไร้การลงมือทำ มันก็เป็นได้แค่ขยะชิ้นหนึ่ง อดทน การบรรลุความฝันต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก อย่ายอมแพ้ เมื่อเจออุปสรรคให้พยายามตามหาและแก้ไขต่อไป สรุป ความผัน ความฝันนั้นเป็นสิ่งที่สวยงามและมีค่า เราทุกคนมีสิทธิที่จะมีความฝันเป็นของตนเอง การค้นหาและการตามล่าฝันของตนเอง จะทำให้ชีวิตเรานั้นมีความหมายยิ่งขึ้น